พอดี ดูข่าวนะ ช่วงนี้ก็จะมีข่าว เอ่อ เรื่อง เอ่อ ไทยกับเขมร มีเรื่องจะสู้รบกันเนาะ แล้วก็ เอ่อ มีการ ปลุกระดม เอ่อ พวกรักชาติข้างชาติเนาะ ของทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ย ออกมาสนับสนุน พวก เอ่อ ทหารฝ่ายของตัวเองอะเนาะ ทั้งสองประเทศอะไรเงี้ย คือ กูก็สงสัยอยู่ว่าถ้า ประเทศ ประเทศไทย ประเทศชาติของเรา มีผู้นำ ที่ดี เอ่อ เหตุการณ์แบบนี้ อาจจะไม่เกิด มา ถึงจน จนป่านนี้อะไรเงี้ย ถึงขนาดนี้อะไรเงี้ย เพราะว่า ผู้นำของสองประเทศ เออ ก็สนิทสนมกันอะไรเงี้ย มันไม่น่าจะแบบเกิดเรื่องแบบนี้ใช่ไหม ถ้า เอ่อ คนเราเขา เอ่อ คบกันแล้ว มันก็ต้องมีการคุยกันปรึกษากัน ใช่ป่ะ เรื่องแบบนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นมา แต่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม ของประเทศตัวเอง ขึ้นมา ให้ คนในประเทศ เอ่อ คนในประเทศ เอ่อ ตื่นตัว ถึงชาตินิยม ตามที่ตัวเอง อยากจะให้เป็น เพื่อหวังผลการเลือกตั้ง ครั้งหน้า หรือเปล่า ใช่ไหม ก็เมื่อกี้พอดีดูพี่พุทธเนาะ พี่พุทธก็เสนอข่าวปิดท้ายของรายการ แล้วก็ เสนอข่าวเรื่อง เอ่อ ไทยเขมรรบกันอะไรเงี้ย มีเรื่องมีอะไรกัน แล้วก็มีกองทัพ ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ ตำรวจ ออกมา แบบว่าแอคชั่น ว่าพร้อมรบอะไรเงี้ย แล้วก็เสนอ พวกดารานักร้องออกมาสนับสนุนให้กำลังใจพวกทหาร ใช่ไหม แล้วก็พูดก็ทิ้งท้ายว่า นี่แหละคือคำตอบว่าทหารมีไว้ทำไม คือฟังแล้วเราก็ขำดีเนาะ คือมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ ไม่ใช่บทสรุปคำตอบก็ของทหารมีไว้ทำไมเพราะว่าที่คนที่เขาถามทหารมีไว้ทำไมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าถามว่า ทหารมี เอ่อเอาไว้ทำไมคือคือเขาถามว่า มึงมีทหารน่ะเอามายึดอำนาจทำรัฐประหารเหรอฉีกรัฐธรรมนูญเหรอมาบริหารประเทศเหรอ เออทหาร เออมีไว้รบอ่ะมันก็โอเคใช่ปะล่ะ ทหารก็มีไว้รบก็ถูกต้องแล้วไง อืมเวลาแบบ มีมีข้าศึกมีอะไรเอ่อก็ไว้รบอะไรปกป้องประเทศก็ถูกต้องแล้วแล้วใครอยากเป็นทหารก็สมัครใจไปเป็นทหารใช่ไหมไม่ใช่มาเกณฑ์ทหารเอ่อบังคับให้คนที่แบบไม่อยากเป็นทหารไม่สมัครใจเป็นทหารไปเป็นทหารใช่ไหม มันมันคนละความคิดกันไงคนละบริบทกันไง คือใช่ทหารมีมีมีไว้ทำไมก็มีไว้รบไง ไม่ใช่มีไว้ยึดอำนาจมีไว้เอ่อไปอยู่องค์กรเอ่อ องค์กรเอ่อ อิสระรัฐวิสาหกิจหรือว่า อะไรวะหน่วยงานรัฐต่างๆอะไรเงี้ย มูลนิธิมูลนิธิอะไรต่างๆอ่ะ ใช่ป่ะเป็นแบบ เออ แบบมายุ่งกับการเมืองอ่ะใช่ป่ะ ทหารไม่ได้มีไว้ที่แบบมายุ่งกับการเมือง ทหารมีไว้รบก็ถูกต้องแล้ว ใช่ป่ะอืม ทหารไม่ใช่ว่าทหารมีไว้ทำไมหมายถึงแบบไม่ได้อยากให้มีไม่ให้มีทหาร ก็ให้มีทหารนั่นแหละแต่ว่ามีทหารโดยสมัครใจมึงก็ไปสู้รบไงมึงก็ไปสู้รบป่ะ หน้าที่ทหารก็ไปปกป้องประเทศชาติสู้รบปกป้องประเทศชาติก็ถูกต้องแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่ว่ามาฝึกทหารเอาลูกหลานชาวบ้านฝึกทหารแล้วก็ไปรับใช้พวกไอ้พวกทหาร ที่มันเอ่อที่มันเป็นเจ้านายอ่ะใช่ป่ะเออ ทหารมีไว้ทำไม โอเค